สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound แนววันครับ วันนี้นี่มีประเด็นเรื่องของ Steve Kerr นะครับ โค้ช Golden State Warriors ไปมีความเกี่ยวโยงกับทีมฟุตบอลในสเปน คือมีข่าวมาบอกว่าเขาเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นของทีม Real Mallorca นะครับ ในระดับลาลิก้าเลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นทีมเล็กก็เถอะ เอาแล้วเขาไปรู้จักมักจีหรือว่าไปทำอย่างนั้นได้ยังไง คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มันก็ต้องไปเกี่ยวโยงกับโรเบิร์ตซาเวอร์ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าของทีม Phoenix Suns แล้วเขาไปทำเรื่องอื้อฉาวภายในทีม จนกระทั่ง NBA นั้นเขาบีบให้ขายทีมทิ้ง และซาเวอร์เองเนี่ยเขาก็เป็นผู้ถือหุ้นคนหนึ่งของทีมมาโยกาด้วย พอเหมือนกับว่าโดนให้ถอนตัวออกจาก NBA เสร็จซาเวอร์เองก็อาจจะหมดไฟในวงการกีฬาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาก็โอนหุ้น หรือว่าจะขายหุ้นเนี่ยข่าวก็ไม่ได้ถึงกับบอกชัดเจนนะครับ ไปให้กับแอนดี้วอลเบิร์กซึ่งก็เป็นลูกน้องเก่าที่ Phoenix Suns นี่แหละ แล้วก็เป็นหุ้นส่วนของเขาที่มาโยกาแอนดี้วอลเบิร์กเนี่ยผมไปนั่งพลิกประวัติดูก็ไม่ถึงกับว่าเป็นอภิอัครมหาเศรษฐีอะไร เคยเป็นนักเทนนิสอาชีพ แล้วก็ถนัดประเภทคู่ แล้วก็ไม่ถึงกับว่าประสบความสำเร็จมากมายนัก มีการประเมินว่ามูลค่าทรัพย์สินของเขาเนี่ยก็อยู่แค่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับ คือเป็นคนที่รวยคนหนึ่งแต่มันไม่ได้รวยในระดับที่ว่าจะเป็นเจ้าของเจ้าของทีมกีฬาแน่นอนล่ะ ก็อาจจะมีการทำนอมินีอะไรต่างๆทำนองนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แล้วเขาเองเนี่ยก็รู้จักกับ Steve Kerr มาพักใหญ่ละ แล้วเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับพอดีเคอร์เขาก็เดินทางมาที่มาโยกาซึ่งมันก็เป็นสถานที่พักผ่อนที่ดีมากๆของสเปนด้วยล่ะ แล้วเขาเองก็บอกว่าเขาก็เริ่มเป็นแฟนมาโยกาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ แล้วพอซัมเมอร์เนี่ยทางฝั่งของโคเบิร์กก็บอกกับเขานะว่ามันจะมีการเปลี่ยนมือเจ้าของ แล้วก็ชวนเข้ามาเป็นคนถือหุ้น ซึ่งเคอร์เองก็ตบปากรับคำเรียบร้อยเลยครับ ลงเงินด้วย เขาบอกว่าเขาเองเนี่ยเริ่มเป็นแฟนของฟุตบอลสเปนมาตั้งแต่ได้เห็นได้สัมผัสดูเกมลาลิก้าบ่อย แล้วตอนนี้ลงเงินลงไปด้วย นอกจากความชอบเป็นการส่วนตัว แต่ทีมเนี้ยถือว่ามีอดีตนักกีฬาดังในวงการ NBA ก็คือสตีฟ แนช ก็มาถือหุ้นอยู่ก่อนอีกคนนึงนะครับ แล้วก็แกรมเลโซ ซึ่งก็เป็นอดีตนักฟุตบอลที่ดังของอังกฤษเนี่ย ก็ถือหุ้นอยู่ที่นี่ด้วยทำให้ทีมมาโยกาซึ่งอดีตเนี่ยเมื่อยุช่วงปลายปลายยุค เก้าสิบ ต้นยุค สองพัน อาจจะเคยแข็งแกร่งนะครับ เคยอยู่อันดับ สาม ลาลีกาเคยได้แชมป์โคปาเดเร แต่ว่าเคยตกต่ำแบบ ฮวบลงไปจนถึงนู่นแหละครับ ระดับดิวิชั่นสามนู่นน่ะเมื่อช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ค่อยไต่เต้ากลับขึ้นมา ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์นะครับ จบเป็นอันดับที่ เก้า ของลาลีกาแต่ปีนี้เปิดหัวมาก็ยังสะดุดนิดหน่อย คือเสมอ หนึ่ง แล้วก็ไปแพ้เบียเรียลนั่นล่าสุดไป ศูนย์หนึ่ง ก็เพิ่งจะมีแต้มเดียว ก็ต้องดูกันว่าสำหรับในกรณีของทางสตีฟเคอร์เนี่ยเขาเองจะมีโอกาสได้อยู่กับ ทีมอย่างมาโยกาแล้วจะประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจในแง่นี้ยังไงกันบ้าง แต่ก็ต้องถือได้ว่ามันเป็นนิมิตหมายเหมือนกันนะครับ ที่ช่วงหลังเนี่ยพวกอเมริกันเองเขาก็หันมามองยุโรป แล้วก็ลงทุนลงแรงกับทีมกีฬาอย่างฟุตบอลทางอังกฤษเองเนี่ยพวกเศรษฐีอเมริกันก็ไปอยู่กันเยอะ ในอิตาลีในสเปนก็มี อยู่พอสมควร นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ให้กับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันนะครับ